ตามไปครับไปดีๆครับตอนนี้เสมอไปแล้ว
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม โรงเรียนบ้านโกรกกุลา ตำบลตะเนิน อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ เครือข่ายตะเนินกะฮาด โรงเรียนบ้านโกรกกุลา มีข้าราชการครูทั้งหมด เจ็ด คน มีครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนรวม เจ็ดสิบ คน ระดับอนุบาล สิบเก้า คน และระดับประถมศึกษา ห้าสิบเอ็ด คน การดำเนินการตามนโยบาย นโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสพฐ
ปีที่แล้วมันช่วงโควิดใช่ไหมคะ
การดำเนินการป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ความปลอดภัยของผู้เรียน จัดทำแผนมาตรการรักษาความปลอดภัย การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน จัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศของสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยของนักเรียน การดำเนินการซ่อมสร้างภาวะถดถอยของการเรียนรู้ Learning Loss สนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพครู เพื่อพัฒนาเติมเต็มช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อช่วยลดช่องว่างสำหรับการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มด้อยโอกาส เด็กที่มีความต้องการพิเศษเรียนรวม เด็กปกติ เด็กความสามารถพิเศษ มีทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษ จัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีแผน ไอ อี พี ไอ ไอ พี เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรท้องถิ่น มีกิจกรรมชุมนุม เศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุน กีฬา ดนตรี อาชีพ จัดการศึกษาแบบเรียนรวม ไม่แบ่งแยกความบกพร่องของนักเรียน แต่ใช้การบริหารจัดการ และวิธีการให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และพัฒนาตามความต้องการจำเป็นอย่างเหมาะสม เป็นรายบุคคล การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริหารแบบมีส่วนร่วม ชุมชนรักและหวงแหนสถานศึกษา ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ และร่วมรับผิดชอบ การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อสารเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ จัดการเรียนคอมพิวเตอร์ เรียนออนไลน์
สวัสดีค่ะเด็ก
โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกทักษะอาชีพ การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษพื้นฐานและเพิ่มเติม สื่อการเรียน และภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน การพัฒนานักเรียน พัฒนาด้วยจิตอาสา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกลุ่มสี ทำความสะอาด ใช้กิจกรรมเป็นฐานในการสร้างเจตคติที่ดี เรียนรู้จากการปฏิบัติเพื่อสร้างความยั่งยืน ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ยึดหลักครูคือผู้สร้าง ผู้เรียนที่มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม เปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก การจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน โดยจัดทำโครงการรักการอ่าน และจัดทำวิจัยเพื่อการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ส่งเสริมการคิดเลขเป็น การจัดการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ฝึกทักษะการคิด ทักษะการให้เหตุผล ทักษะการหาคำตอบ สร้างความคุ้นเคยกับแบบทดสอบ สอนซ่อมเสริม การจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียน ดนตรี กีฬา และอาชีพ มุ่งสู่ให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน ร่างกายแข็งแรง เสริมสร้างจินตนาการ ได้รับพัฒนาการครอบคลุมทุกด้าน นโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ดำเนินการ หนึ่ง นวัตกรรม หนึ่ง วิจัย หนึ่ง นวัตกรรมคือ การปลูกพืชสมุนไพร หนึ่ง วิจัยคือ การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง อาชีพคือ การทำยาหม่อง ลูกประคบ น้ำมันไพล และใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพร การน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมเรียนรู้ตามความสนใจทักษะอาชีพ เช่น การปลูกผัก เพาะเห็ด การปลูกกล้วย ปลูกพืชสมุนไพร ไปสู่ชุมชนด้วยการพัฒนาสู่การเรียนรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักปราชญ์ชาวบ้าน โรงเรียนเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา สืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี เอส
ความพอปะ ข้อ